สวัสดีครับ อันนี้แนะนำระบบชิงธงของประเทศนะ ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนเช้า ก็แป๊บนึงผมเลือกชิงธงก่อน อ่าถ้าชิงธงมา เราจะเห็นเป็นอย่างนี้นะ
I'm on a train. I'm listening
ก็จะมีตารางชิง ธง
to all the sounds the engine makes and meet the train.
โอเคทีนี้ ถ้าเราได้ยินเสียงหรือว่าเราไปพร้อมอะไร รู้เวลา
The train goes
แล้วก็มาวัดตรงนี้ได้เลยนะ
I'm on a train.
มาไปชิงธง พอวัดมาปุ๊บอ่ะมันจะขึ้น มีคนเก็บธง บลาบลาบลาชื่ออะไร ก็เหมือนชิงธงทั่วไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรียนรูปตรงกลางที่อย่าไปสนใจนะเดี๋ยวผมเปลี่ยน โอเคพอเราชิงแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่แล้วก็ หนีหรือว่าต่อยก็ได้ เอามีดแทงเลยแล้วก็เก็บธงไปนะ เอามีดแทงพี่เลยแกเก็บธง ใช่พอเราตายก็ธงก็จะตกเลย แล้วก็มันจะเกิดนะแล้วก็ดีเลือดให้เรา ประมาณสิบวิ เนี่ยทีเนี้ยคนที่ถือธงเราจะเห็นหัวกันนะเป็นอย่างนั้น นะ ผมไม่ได้บล็อกอาวุธไว้นะครับเพราะว่ามันเกิดได้เรื่อยๆแล้วก็ ใช้อาวุธอะไรเล่นกันได้ปกติเลย เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเอาอาวุธเช่ามาให้นะแต่ขอทำดีๆก่อน เดี๋ยวขอทำตรงนี้ให้ดีๆหน่อย ไม่บั๊กไม่อะไรนะแต่ตอนนี้มันก็น่าจะไม่บั๊กแล้ว มีแค่ตอนขาวนิดหน่อย ต่อไปเราก็จะได้ใช้อาวุธอาจจะแบบใช้ปืนอะไรเงี้ยเนี่ยคนที่ได้ก็จะเป็นชัวร์ๆนะของเตรียมอาวุธแล้วก็เงิน สองพันห้าร้อย คนที่แพ้ก็ได้เหมือนกัน พอเราเล่นจบอะไรจบเนี่ยให้เรามาเข้าวัดตรงนี้ได้เลยครับ ก็ ปรับออกไป โอเคเนาะประมาณนี้ สำหรับการชิงธงประเทศเราเนาะ ก็อย่างที่บอกฮะแต่ผมอาจจะเอาอาวุธไปใส่ให้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นปืน เปลี่ยนแมปอะไรอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ